สวัสดีครับ วันนี้จะขอนำเรื่องราวของไอ้คำมาเล่าสู่กันฟัง ซึ่งเป็นเรื่องที่สะท้อนถึงกฎแห่งกรรม และให้แง่คิดในการดำเนินชีวิตในสังคมไทยได้อย่างลึกซึ้ง เป็นบทเรียนราคาแพงที่เกิดขึ้นกับผู้ที่ลืมตัว ลืมตน และมองข้ามความสำคัญของน้ำใจและการรู้จักพอ เรื่องนี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่ง ชื่อว่าไอ้คำ เป็นชายหนุ่มวัยกลางคน คำน่ะไม่ใช่คนขี้เกียจหรอก แกขยันขันแข็งทำมาหากิน เลี้ยงเมียเลี้ยงลูก ด้วยอาชีพรับจ้างซ่อมรถเล็กๆน้อยๆ แต่ฐานะความเป็นอยู่นั้น มันก็แสนจะขัดสน เงินทองไม่เคยพอใช้ บางวันแทบไม่มีจะกิน วันหนึ่ง คำต้องการเงินด่วน เพื่อไปซื้ออะไหล่ซ่อมเครื่องมือทำกิน แกก็ไปเอ่ยปากขอหยิบยืมใครต่อใคร ก็ถูกปฏิเสธกลับมาหมด จนกระทั่งแกตัดสินใจเดินหน้าเศร้าเข้าไปหา ลุงมั่น เศรษฐีเก่าแก่ใจดีประจำหมู่บ้าน ลุงมั่นมองเห็นความขยันของไอ้คำ ท่านก็ยื่นมือเข้าช่วย ให้คำยืมเงินก้อนใหญ่ โดยไม่คิดดอกเบี้ยแม้จะบาทเดียว พร้อมกำชับว่า รีบทำมาหากินนะไอ้คำ แล้วเมื่อไหร่พร้อม ค่อยเอามาคืนลุง ไอ้คำนี่กราบแทบเท้าลุงมั่นด้วยความซาบซึ้งใจ ตั้งปณิธานไว้ในใจว่า จะซื่อสัตย์และตอบแทนบุญคุณนี้ให้ได้ หลังจากได้เงินทุนจากลุงมั่น ไอ้คำก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานอย่างหนัก ด้วยฝีมือและความซื่อสัตย์ต่อลูกค้า กิจการซ่อมรถของคำก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นอย่างรวดเร็ว จากอู่เล็กๆข้างบ้าน ก็ขยายเป็นร้านใหญ่โต มีลูกจ้างหลายคน เงินทองไหลมาเทมา ไอ้คำเริ่มมีฐานะเป็นเศรษฐีใหม่ของหมู่บ้าน แต่แล้วพอความมั่งคั่งมันเข้ามา ความเปลี่ยนไปในใจของไอ้คำมันก็ผุดขึ้นมาอย่างเงียบๆ จากชายที่เคยอ่อนน้อมถ่อมตน คำก็เริ่มถือตัว มองคนอื่นที่ด้อยกว่า ด้วยสายตาดูแคลน เริ่มใช้เงินอย่างฟุ่มเฟือย ลืมความยากลำบากในอดีต ที่สำคัญที่สุดคือ ลืมไปว่าเขามาถึงจุดนี้ได้เพราะใคร เวลาผ่านไปนานหลายปี คำยังไม่ได้เอาเงินไปคืนลุงมั่นเลยสักบาทเดียว จนวันหนึ่ง ลุงมั่นต้องประสบกับปัญหาทางการเงินอย่างหนัก เพราะถูกลูกหลานที่ไม่เอาไหน หลอกเอาเงินไปลงทุน จนหมดตัว ลุงมั่นไม่มีทางเลือก ก็จำต้องเดินหน้าเศร้าเข้าไปหาไอ้คำที่อู่ เมื่อลุงมั่นเอ่ยปากถึงเรื่องเงินที่เคยให้ยืมไป ไอ้คำที่กำลังนับเงินอยู่ในมือ กลับคำเป็นทองไม่รู้ร้อน พูดจาด้วยน้ำเสียงห้วนห้วนว่า เงินอะไรลุง ผมจำไม่ได้ ลุงแก่แล้วคงหลงหลงลืมลืม หรือถ้าจำได้ก็เอาหลักฐานมาสิครับ ใครๆเขาก็ต้องมีหลักฐานกันทั้งนั้นแหละ ลุงมั่นได้ยินดังนั้น ถึงกับเข่าอ่อน น้ำตาคลอเบ้า ความเมตตาที่เคยมอบให้ กลับกลายเป็นความอกตัญญูที่ถูกกระทำตอบแทน ลุงมั่นได้แต่ถอนใจ เดินจากมาด้วยความปวดร้าว โดยมีสายตาของลูกจ้างบางคน ที่มองไอ้คำด้วยความรังเกียจ คนเรานะ เมื่อทำกรรมอันใดไว้ ไม่ช้าก็เร็ว ผลแห่งกรรม มันก็จะติดตามมาสนองอย่างแน่นอน ไอ้คำลืมไปว่า การเนรคุณต่อผู้มีพระคุณ การเบียดเบียนน้ำใจผู้อื่น มันคือบาปหนักที่ติดตัว หลังจากที่คำปฏิเสธลุงมั่นไปได้ไม่นาน ธุรกิจซ่อมรถของคำก็เริ่มมีปัญหา ลูกค้าเริ่มหาย ช่างในอู่ก็ทยอยลาออกไปเปิดร้านเอง จนกระทั่งคืนหนึ่ง เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ไฟฟ้าลัดวงจร เพลิงไหม้ครั้งใหญ่ได้ลุกลามเผาผลาญอู่ซ่อมรถและบ้านของไอ้คำ จนวอดวายหมดสิ้นในพริบตา ไม่มีอะไรเหลือเลย ไอ้คำกลายเป็นคนสิ้นเนื้อสิ้นประดาตัวในชั่วข้ามคืน ความยโสโอหังที่เคยมี ก็มาลายหายไป เหลือไว้แต่ความว่างเปล่า และความสำนึกผิด ขณะที่คำนั่งก้มหน้าอยู่ริมถนนด้วยความหิวโหย ก็มีเงาคนยืนอยู่ตรงหน้า คำเงยหน้าขึ้นมอง ก็พบว่าเป็นลุงมั่น ลุงมั่นไม่ได้พูดจาต่อว่าแม้แต่คำเดียว ท่านเพียงแค่ยื่นห่อข้าวและน้ำดื่มให้ไอ้คำ พร้อมกับพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนว่า ไม่ต้องคิดมากนะไอ้คำ คนเรามันผิดพลาดกันได้ จำไว้ว่า การมีน้ำใจและการสำนึกในบุญคุณ มันสำคัญกว่าเงินทองทั้งหมดในโลกนี้ ลุกขึ้นไปเริ่มต้นใหม่ซะ ไอ้คำรับห่อข้าวมา น้ำตาไหลอาบแก้ม เขาเพิ่งจะเข้าใจว่า สิ่งที่เขาสูญเสียไป ไม่ใช่แค่ทรัพย์สิน แต่คือความเป็นคน ที่ถูกความโลภและความลืมตัวกัดกิน เรื่องของไอ้คำเป็นเครื่องเตือนใจชั้นดีว่า คนเรานั้นจะมีทรัพย์สินเงินทองมากมายเพียงใดก็ไม่สำคัญ สำคัญที่ว่าเรายังรักษาน้ำใจ ความอกตัญญู และการรู้จักพอไว้ในใจได้หรือไม่ จงอย่าปล่อยให้ความมั่งคั่ง มาบดบังจิตสำนึกที่ดีงาม เพราะกฎแห่งกรรมนั้น ยุติธรรมเสมอ ทำดี ได้ดี ทำชั่ว ได้ชั่ว หนีไม่พ้นหรอก ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอบคุณครับ